สวัสดีครับขอเข้าสู่ Penklang Channel เอาแล้วงานนี้เสี่ยฮุยผุดแผนไฟต์ประวัติศาสตร์ก่อนศรีสะเกษแขวนนวม ก่อนจะไปชมคลิปกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง at พี วาย สองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยกสองสี่ จากกรณีที่สภามวยโลก WBC สถาบันหลักของวงการกำปั้นโลกออกมายกย่องให้ศรีสะเกษเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการมวยโลกและสถาบันของพวกเขา โดยไฟท์ที่ได้รับการจดจำก็คือการเผชิญหน้ากับโรมันกอนซาเลสยอดกำปั้นชาวนิการากัวทั้งสองไฟท์ซึ่งบทสรุปคือกำปั้นชาวไทยเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ทั้งสองครั้งแบบชนะคะแนนและการน็อกเอาท์ และสุดเสี่ยฮุยสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์ผู้จัดการและโปรโมเตอร์ของศรีสะเกษที่ได้ทราบเรื่องดังกล่าวก็ออกมาเผยความรู้สึกว่าดีใจที่ศรีสะเกษได้สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยอีกครั้ง และทั้งมีความคิดที่อยากจะให้มีภาคสามของคู่นี้เหมือนกับตำนานมวยหลายคู่อย่างมูฮัมหมัดอาลีกับโจฟาเซียและแมนนี่ปาเกียวกับฮวนมาเกรสแถมยังส่งข้อความถึงเอ็ดดี้เฮิร์นโปรโมเตอร์ใหญ่แห่งแมชรูมบ็อกซิ่งโปรโมชั่น ดีใจมากที่สภามวยโลกยกย่องไฟท์ศรีสะเกษโรมันเป็นการชกที่ยอดเยี่ยมตลอดกาลตอนนี้ศรีสะเกษอายุ สามสิบเก้า ปีแต่ยังชกมวยอยู่ส่วนโรมันก็ยังชกอยู่ยังไม่มีใครแขวนนวมผมคิดว่าทั้งคู่น่าจะได้เจอกันอีกเป็นครั้งที่สามเพื่อยุติตำนานให้สมบูรณ์แบบเหมือนกับตำนานมวยคู่อื่นๆจะเป็นน้ำหนักไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์หรือ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์พร้อมชกด้วยเสมอจะชกกันที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ไม่เกี่ยง ก่อนที่ศรีสะเกษจะแขวนนวมไปผมอยากให้เขามีไฟท์ใหญ่อีกครั้งไม่ว่าจะเป็นการชิงแชมป์โลกหรือภาคสามกับโรมันกอนซาเลสตอนนี้เขาตั้งใจซ้อมมวยอยู่ผมจะผลักดันเขาขอฝากถึงเอ็ดดี้เฮิร์นถ้าสนใจติดต่อได้เลยทางเราพร้อมตลอดเสี่ยฮุยกล่าว สำหรับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นปัจจุบันรั้งอันดับ หก รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทของสภามวยโลก WBC และรั้งอันดับ สิบ ในรุ่นแบนตัมเวทของสหพันธ์มวยนานาชาติ ไอ บี เอฟ